อ่าสวัสดีครับ ช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านะครับที่เคยลง รีวิวเครื่องนี้ไปแล้วนะครับว่าอาการเสียเป็นยังไงนะครับ ก็เครื่องตัวเดียวกันกับที่แกนไหม้นะครับตอนนี้ซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็กำลัง test จ่ายโหลดอยู่นะครับ นี่นะนะครับผสมแผงนะครับกับแบตในการจ่ายโหลดนะครับเพื่อทดสอบระบบการทำงานทั้งฝั่งแผงแล้วก็ฝั่ง ดี ซี to ดี ซี inverter อ่า converter นะครับนะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะรอดตัวไปสำหรับเครื่องนี้นี่ test โหลดอยู่นะครับ sine wave นะครับนะสวยงามนะครับ นี่ ก็กินกระแสฝั่งแบตนะครับขึ้นขึ้นลงลงนะครับเพราะผม limit ฝั่งแผงไว้นะครับ นี่นะ อ่าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ก็คงต้องประกอบนะครับประกอบเสร็จก็มามา test โหลดหนักกันอีกทีนึงนะครับ test ระบบต่างๆระบบ A test ประสสลับไฟต่างๆนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับเครื่องนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปก็เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นต่อนะ ลูกน้องทำไว้ยังไม่เสร็จนะครับนี่ นะผู้ช่วยก็อ่ารื้ออ่ะร่วงผู้ช่วยก็รื้อ MOSFET ดี ซี to ดี ซี นะครับ ไอ จี บี ที นะครับตัวนี้ก็เสียหนักนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง สามพันสองร้อย นะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ นี่ตัวนี้เดี๋ยวขึ้นต่อนะครับส่วนตัวนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนะคลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้นะครับเดี๋ยว ปั่นงานออกก่อนนะครับลูกค้ารอนานมากนะครับช่วงนี้ใครจะส่งงานมาซ่อมช่วงนี้นะครับ ผมขออนุญาตนะครับปฏิเสธในการรับงานบางอย่างนะครับนะงานบางอย่างที่ติดต่อเข้ามาผมขออนุญาตปฏิเสธแล้วกันนะครับอย่างไฮบริดบางตัวบางรุ่นนะครับผมก็ขออนุญาตงดรับไว้ก่อนนะครับ มันแจ้งไม่ได้ว่างดรับอะไรบ้างเพราะว่ามันเยอะนะครับอย่าง พาว เอ็ม อาร์ ตอนนี้งดรับนะครับ พาว เอ็ม อาร์ นะแต่ เอ็ม พี พี ที บางรุ่นก็ยังรับอยู่นะครับอย่างของ SUOER กล่องเหลืองนะครับหรือว่ากล่องฟ้าอะไรอย่างนี้กล่องเขียวนะครับก็ยังรับอยู่นะครับแต่ พาว เอ็ม อาร์ นะครับงดรับไว้ก่อนนะครับเครื่องไฮบริด นะครับไฮบริด สามพันสองร้อย นะครับเนี่ยนะตระกูลพวกนี้นะครับตระกูล ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับบางตัวงดรับไว้ก่อนนะครับนะบางรุ่นบางตัวนะครับไฮบริดหม้อแปลงตัวเล็กนะครับไฮบริดหม้อแปลงนะครับสิบสอง โวลต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์หรือ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับตระกูลนั้นนะครับงดรับไว้ก่อนนะขออนุญาตจริงๆนะครับในความไม่สะดวกนะครับลูกค้าหลายคนติดต่อมาก็เห็นใจนะครับอยากจะรับทำให้พวกกิจไทยอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้นะต้องเอาต้องเรียกได้ว่าเอาตัวเองรอดไว้ก่อนนะครับนะเพราะว่างานไฮบริดเก่าที่ค้างอยู่นะครับบางคนนะครับจะเกินสองเดือนเข้าไปแล้วนะครับผม ผมต้องขออนุญาตเคลียร์งานเก่าออกให้หมดซะก่อนนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกค้ารอนานนะครับอาจจะเสี่ยงเกิดดราม่านะช่วงนี้ยิ่ง อ่านะครับดราม่าเสี่ยงเกิดดราม่าบ่อยนะ <laughs> ช่วงนี้อ่าเป็นอะไรไม่รู้นะครับนะก็มีคนเข้าใจผิดบ่อยนะช่วงนี้นะครับแต่นานๆทีนานๆทีนะครับก็ว่ากันไปเนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับดูว่าจะเอาอะไรมาให้ชมกันนะครับยังไงก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดและติดตามกันมาตลอดนะครับผมก็อยากให้อยู่กันอย่างนี้ไปนานๆนะครับแล้วก็เพิ่มมาเรื่อยๆนะครับจะได้ ศึกษาเรียนรู้แลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับงานระบบอินเวอร์เตอร์ระบบไฟฟ้าพลังงานทดแทนโซลาร์เซลล์ต่างๆนะครับนะมีอะไรปรึกษาพูดคุยกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ